เวลา เราเกิดมาเป็นคนเราต้องหมั่นฝึกตนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใครวันคืนไม่คอยท่าวันเวลาไม่เคยคอย เอามือขวาแตะไหล่คนข้างหน้า มือขวาข้างนี้ลูกมือขวาแตะไหล่คนข้างหน้า มือซ้ายแนบลำตัวเท้าชิดกลางอีกเที่ยวหนึ่งนะครับทั้งหมดจัดแถว เอาทั้งหมดจัดแถว เยี่ยมเลยทั้งหมดเอามือลง เตรียมตัวเคารพธงชาตินะครับ ธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามาสา มิข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ศีลห้าคือข้อควรละเว้นข้อหนึ่งปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการดื่มสุราเมรัยและเครื่องดองของเมากราบ กราบ กราบ เอามือลงครับ ของเรา
เอาเลือดเอาเนื้อและชีวิตเข้าแลกไว้เราต้องสละชีพเพื่อชาติเราต้องบำรุงศาสนาเราต้องรักษาพระมหากษัตริย์
เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียนมีความซื่อสัตย์
ต่อตนเองและผู้อื่น
สุขคำขวัญของโรงเรียนสุขภาพดี
วิชาการเด็กเน้นคุณธรรมเป็นระเบียบวินัย
มีน้ำใจนักกีฬารักษาสิ่งแวดล้อมเพียบพร้อมวัฒนธรรมไทย
ก้าวไกลเทคโนโลยี
โอ้เยี่ยมมากเลยตบมือตัวเองหน่อยครับอ้าวที่ได้ลูกเข้าที่ครับ นั่งลงครับเตรียมตัวทำสมาธิ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ใหญ่กว้าง ดังสายน้ำชัดเจน ดังนภา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำชัดเจน ดังนภา
หลับตา สมาธินั้นดีหนักหนา นั่งหลับตากันเถิดเลย ขอที่งานครับ
ดีเลย ดูว่าอาจารย์ดูปีบอกมา